สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของสระเอออีกครั้งนะคะ หลังจากที่ได้เรียนจากคลิปวิดีโอไปแล้ว ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นคุณครูจะเล่านิทานเรื่องสองเกลอให้เด็กๆฟัง เด็กๆลองอ่านตามคุณครูไปด้วยนะคะ นิทานเรื่องสองเกลอ ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่ง หนูนาและกบเป็นเพื่อนกัน กบอยากเดินเร็วเหมือนหนู ทั้งสองตกลงจะผูกขาติดกัน จะได้ไปไหนพร้อมกัน วันหนึ่ง สองเกลอออกไปหากินที่บึงใหญ่ กบอยากเล่นน้ำ มันลืมไปว่าผูกขาติดไว้กับหนู หนูว่ายน้ำไม่เป็นจึงขาดใจตาย ขณะนั้นเหยี่ยวบินผ่านมา เห็นหนูตายลอยน้ำ มันจึงบินโฉบจับหนู แต่ขาของหนูผูกติดไว้กับกบ สองเกลอจึงกลายเป็นเหยื่อของเหยี่ยว หลังจากฟังนิทานแล้ว เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดนะคะ ความรู้เรื่องสระเออ สระเออเป็นสระเสียงยาว สระเออประกอบด้วยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวอ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น จอเออเจอ คำสระเออที่มีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปจากออ่างไปเป็นสระอิ โดยจะใช้รูปสระเอและสระอินะคะ เช่น งอเออนอเงิน คำสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ตัวอจะลดรูปหายไป จะใช้รูปสระเอ เช่น กอเอยอเกย คำสระเออที่ยังคงรูปสระเออ แม้มีตัวสะกดก็ตาม ครูเรียกว่าคำเก่าโบราณ ได้แก่ กอเออวอเกล ทอเออมอเทิม และทอเอยอเทิน มี3คำเท่านั้นนะคะ วิธีเขียนสระเออ ให้เขียนสระเอก่อน โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนตัวอ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกัน ตามลูกศรดังนี้ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำสระเออกันนะคะ อย่าลืมชี้ตามไปด้วยนะ เจอ สะกดว่า จอเออเจอ เก้อ สะกดว่า กอเออเกอไม้โทเก้อ เกลอ สะกดว่า กอลอเออเกลอ เรามีลอลิง เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ ไม่ใช่ตัวสะกด เขิน สะกดว่า ขอเออนอเขิน เกย สะกดว่า กอเอยอเกย เทิม สะกดว่า ทอเออมอเทิม นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระเออกันต่อนะคะ อย่าลืมชี้ตามไปด้วยนะ ชอเออเชอ บอเออเบอ ทอเออเธอ จอเออเจอ ไม้เอกเจอ ตอเออเตอ ไม้เอกเตอ ผอลอเออเผลอ กอลอเออเกลอ หอมอเออเหมอ ไม้เอกเหมอ หอนอเออเหนอ ไม้เอกเหนอ สอนอเออเสนอ สอมอเออเสมอ ไปหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ผอเออเผอ รอเออเรอ เผอเรอ พอเออเพอ ไม้โทเพอ จอเออเจอ ไม้โทเจอ เผอเจ้อ บอเออเบอ ไม้โทเบอ รอเออเรอ ไม้เอกเร่อ เบ้อเร่อ กอรออะกระ ชอเออเชอ กระเชอ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ ชออะกอชัก ยอเออเยอ ไม้เอกเย่อ ชักกะเย่อ จอเอะเจอะ จอเออเจอ เจอะเจอ ชออะชะ งอเออเงอ ไม้โทเงอ ชะเง้อ คออยอคอย กอเออเกอ ไม้โทเก้อ คอยเก้อ พอเอือนอเพือน ไม้เอกเพื่อน กอลอเออเกลอ เพื่อนเกลอ ผอลอเออเผลอ ผอลอไอไผล เผลอไผล ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ ไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้านี้แบบมีตัวสะกดนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นสีฟ้าไหมเอ่ย สีฟ้าคือสระเออ แบบเปลี่ยนรูปคือมีตัวสะกดนะคะ ปอเออดอเปิด ดอเออนอเดิน ขอเออนอเขิน มอเออนอเมิน ชอเอองอเชิง ทอเอองอเทิง รอเอองอเริง พอลอเอองอเพลิง กอเออดอเกิด จอเออดอเจิด ชอเออดอเชิด ทอเออดอเทิด ถอเออดอเถิด อเออกอเอิก บอเออกอเบิก ดอเออมอเดิม ตอเออมอเติม พอเออมอเพิ่มไม้เอกเพิ่ม รอเออมอเริมไม้เอกเริ่ม สอรอเออมอเสริม ฉอลอเออมอเฉลิม จอรอเอยอเจริญ ผอชอเอยอเผชิญ ผออเอยอเผอิญ พอลอเออดอเพลิด พอลอเออนอเพลิน เพลิดเพลิน อ้าว นักเรียนย้อนกลับไปดูคำว่าเจริญ เผชิญ และเผอิญ สามคำนี้มียอหญิงเป็นตัวสะกด เราจะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด เราเรียกว่ามาตรากล เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนในครั้งต่อๆไปนะคะ หน้านี้จะเป็นคำสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ตอเอยอเตย งอเอยอเงย กอเอยอเกย ขอเอยอเขย คอเอยอเคย ฉอเอยอเฉย ชอเอยอเชย ทอเอยอเทย นอเอยอเนย ผอเอยอเผย มอเอยอเมย ลอเอยอเลย สอเอยอเสย หอเอยอเหย อเอยอเอย ฉอลอเอยอเฉลย อเอยอเอยไม้เอกเอ่ย ยอเอยอเยยไม้โทเย้ย ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระเออนะคะ นักเรียนอย่าลืมชี้ตามไปด้วยนะ พี่ทำไข่ลูกเขยอร่อย วันเปิดเทอมเด็กเบิกบานใจที่ได้มาโรงเรียน แต่ตอนนี้เราเหงาเนาะเราอยู่บ้านเราไม่ได้มาโรงเรียน หน้าต่อไปเลยค่ะ แม่ทาเนยบนขนมปัง สองเกลอนั่งเล่นกันอย่างเพลิดเพลิน น้องนอนละเมออยู่เสมอ เต้ยเริ่มเก็บออมเงินในวันเกิด ต้นเตยเจริญเติบโตรวดเร็ว สำหรับสระเออนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ มีสาระสำคัญง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ สระเออเป็นสระเสียงยาว มี 4 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 แบบตัวมันเอง สระเอ และสระออยู่ข้างหลัง เราเขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงกลาง แบบที่ 2 เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปจากสระอไปเป็นสระอิ อยู่บนพยัญชนะต้น แบบที่ 3 แบบมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เราจะเหลือแต่รูปสระเอเท่านั้น และแบบที่ 4 คุณครูเรียกมันว่าคำเก่าโบราณ แม้มีตัวสะกดเรายังคงรูปสระเออเหมือนเดิม มี 3 คำเท่านั้น มีคำว่า girl คำว่าเทอม และคำว่าเทิร์น ฝากเด็กๆทบทวนนะคะ ดูบ่อยๆ ดูหลายๆ ครั้ง อ่านบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเด็กๆ จะเก่งเองนะคะ ครูฝากไว้เท่านี้ อย่าลืม เมื่อเขาให้หยุดแล้วเราก็อยู่บ้านนะ ถ้าจำเป็นต้องออกข้างนอก นักเรียนอย่าลืมสวมแมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือบ่อยๆ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ บ๊ายบายค่ะ